กิจวัตรประจำวันของ เราก็คือตื่นมา ก็ต้องดูแลน้องไก่ค่ะ บ่ดูแลก็บ่ได้นะคะ เขามาทวงกิน ถึงเวลาเขาจะมารอแล้วจ้ะ ไก่บ้านเรา เลี้ยงไว้กินเป็น เน้นเป็นอาหารค่ะ เมื่อก่อนเราก็เลี้ยงขายอยู่ แต่ว่าค่าหัวอาหารแพงเกินไป เราก็บ่ได้เลี้ยง เราก็เก็บไว้แค่แต่พอกินจ้ะ บ่มีอิหยังจะกินก็ต้มไก่กินเล่นอยู่แถวนี้ล่ะจ้ะ อันนี้ กอไผ่เราเน้นปลูกไว้เอาร่มเงานะคะ เราก็เลยบ่สางกอ หน่อก็หลายอยู่จ้ะ หน่อดก เพราะว่าปีนี้เราตัด บ่ให้หน่อเขายาวนะคะ ถ้าเราบ่ตัดเหมือนปีกายนี้บ่ตัดลำค่ะ ต้องการให้เขา ขึ้นเป็นร่ม เราก็ ปล่อยไว้ หน่อเขาจะบ่ค่อยเกิด แต่พอปีนี้มาเราตัด ตัดลำเขาออกบางส่วน แล้วก็ ตัดหน่อ เวลาหน่อเขายาวขึ้นมา เหมือนตอนนี้ก็พอตัดแล้วนะคะ ยาวแล้ว นะคะ เพิ่งตัดไปมื้อวานนี้ มื้อนี้ยาวมาอีกแล้วนะคะ ถ้าเราตัดบ่ทันเขาจะขึ้นลำ เราจะบ่ปล่อยเขาขึ้นค่ะ เราก็จะตัดเลยทันทีนะคะ